เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา พบว่านักท่องเที่ยวจำนวนมาก กระจายการเดินทางไปในทุกอำเภอ ที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ โดยเฉพาะชายหาด ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ทั้งนี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของช่วงวันหยุดยาว พบว่าบริเวณร้านขายของฝากอาหารทะเลแห้ง ตลาดเก่าลานโพธิ์นาเกลือ บรรดาเจ้าของร้านอาหารทะเลแปรรูป ต่างยิ้มแก้มปริ เมื่อนักท่องเที่ยวจำนวนมาก แห่แหนเข้ามาซื้อของฝาก ของที่ระลึก ทำให้ยอดจำหน่ายอาหารทะเลแปรรูป อาทิ กุ้งแห้ง ปลาหมึกแห้ง และปลาเค็ม ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ประกอบกับรัฐบาลมีมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวไทย ในโครงการเราไปด้วยกัน และเที่ยวปันสุข โดยเฉพาะโครงการคนละครึ่ง ทำให้นักท่องเที่ยวไม่ลังเลที่จะจับจ่ายใช้สอย ซื้อหาอาหารทะเลแปรรูป แม้ราคาจะสูงไปบ้างก็ตาม นางสาวสมร วงศ์สวัสดิ์ อายุ 28 ปี เจ้าของร้านอาหารทะเลแปรรูปน้องนิว เปิดเผยว่าในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา มีนักท่องเที่ยวเข้ามาจับจ่ายซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก ประกอบกับมีโครงการคนละครึ่งของรัฐบาล ทำให้ยอดขายอยู่ที่วันละประมาณกว่าแสนบาท ทำให้ยิ้มออกได้บ้าง หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ทำให้ได้รับผลกระทบอย่างหนักที่ผ่านมา แต่ถึงอย่างไรก็ตาม แม้ป้ายราคาที่ติดไว้ที่ผลิตภัณฑ์ จะเห็นว่าราคาสูงพอสมควร แต่นั่นไว้จำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ สำหรับคนไทยก็จะลดราคาลงอีก อาทิ ปลาหมึกหยอง ครึ่งกิโลกรัม ราคา 280 บาท ลดเหลือ 230 บาท อาหารแห้งอื่นๆ ราคา 140 บาท ลดเหลือ 100 บาท หรือชนิดอื่นรวมกัน 3 แพ็ค เหลือเพียง 300 บาท และหากใช้คู่กับโครงการคนละครึ่ง ก็จะยิ่งถูกลงกว่านี้อีก
โอเคยัง
ยอดขายนี่ตั้งแต่ร่วมโครงการ
ดีขึ้นค่ะ
เป็นไง
ดีขึ้นมากเลย แล้วก็
ยังไงอะคนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยแต่ละวัน
เยอะขึ้นค่ะ เยอะขึ้น ปกติจะน้อยค่ะ
อืม
พอทำเข้าโครงการแล้วก็ยอดพุ่งขึ้นค่ะ ยอดเยอะ
พอจะเปรียบเทียบแต่ก่อนกับตอน ก่อนมีโครงการกับไม่มีได้ไหม
ได้ค่ะ
ยังไงลองเปรียบเทียบ
ตอนที่ไม่มีก็ 40-50 เนาะ แต่ถ้าตอนที่มีนี่ก็ 80-90 เลยค่ะ ยอดจะพุ่งขึ้น
อืม แล้วอย่างช่วงเนี้ยยิ่งช่วงฤดูกาลอ่ะ
อะฮะ ช่วงนี้วันหยุดยาวด้วยยิ่งดีค่ะ ดีมากเลยค่ะโครงการ
ตกช่วงหยุดยาวที่ผ่านมาตกวันละประมาณเท่าไหร่
ยอดใช่ไหม เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ยอด
ยอดอยู่ที่ของแห้งก็ต้องแสนขึ้นนะ แสน
สนับสนุนข่าวโดย Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวก รวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้